ตื่นเช้ามาโอ้โหแดงแสบตาเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงโอ้โหขึ้นก็ขึ้นหลอกลงก็ลงหลอกหรือเปล่าเนี่ยนะครับมาอัปเดตกราฟ BTC เล็กๆน้อยๆในวันนี้ไปติดตามมุมมองและทิศทางตลาดกันครับ
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับช่องฟรีคริปโตมาเสนอแนวคิดและมุมมองเกี่ยวกับกราฟในมองส่วนตัวของผมเท่านั้นผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับก็อย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อด้วยนะครับวันนี้เป็นวันที่ 24 เดือน 2 เวลาประมาณ 10 โมงเวลาที่ผมกำลังอยู่กราฟอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะวันนี้เราจะมาอัปเดตทิศทางตลาดและมาอัปเดตกราฟเล็กๆน้อยๆแบบเร่งด่วนกันนะครับโอเคไปติดตามกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตื่นเช้ามาเนี่ยโอ้โห อะไรอีกครับเนี่ยก็แดงอีกแล้วนะครับขึ้นหลอกหรือเปล่าเนี่ยหรืออะไรกันแน่นะครับโอ้โหลงจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้จะเอาแน่เอานอนยังไงแล้วนะครับในช่วงนี้เนาะก็ BTC หลายๆตัวก็ติดลบประมาณ 2% กันนะครับในช่วงเช้าวันนี้ซึ่งพอเรามาดูในทิศทางของกราฟในภาพ long term กันบ้างเพื่อจะเห็นว่า BTC เนี่ยในอดีตวิ่งเป็นแนวโน้มขาขึ้นโอ้โหแบบรุนแรงเลยทีเดียวเพื่อไปเทรดแนวต้าน Fibo ที่ 0.786 ซึ่งเป็นจุด top สุดของ cycle นั้นๆอันนี้เป็นช่วงปี 2013 นะครับจนถึงช่วงปี 2017 โดยปัจจุบันเนี่ยนะครับเราได้วิ่งขึ้นไปโอ้โหยังเป็น channel ขาขึ้นคล้ายๆกันอยู่ถ้าเราดูปัจจุบันเนี่ยจุด bottom ก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับเป็นการยก low อยู่เลยซึ่งแนวรับสำคัญก็อยู่ที่ประมาณ 32,000 โดยประมาณนะครับหรือ 33,000 นั่นแหละซึ่งมีโอกาสไป test แนวต้าน Fibo ถัดไปหรือเปล่าที่ประมาณ 64,000 และแนวต้านด้านบนสุดที่ 0.786 เหมือนในอดีตที่เคยทำมาเนี่ยก็คือ 140,000 ดอลลาร์โดยประมาณ เพื่อเราเอาไปมองภาพใน long term ด้วยครับแต่ว่าถ้าหลุดแนวรับ Fibo ที่ 0.5 เนี่ยก็เริ่มที่จะไม่สวยเนาะซึ่งในอดีตเนี่ยก็ขึ้นจาก 0.5 เนี่ยทะลุเป็น 0.618 กลับลงมาพักตัวแต่ว่าหลุด 0.5 และก็พุ่งขึ้นยาวทีเดียวเลยนะครับอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะเป็นเหมือนกับอดีตไหมถ้าเหมือนกับอดีตก็มีโอกาสที่จะร่วงลงมาต่ำกว่า 0.5 อีกครั้งหนึ่งและกลับขึ้นไป test แบบนี้จะเป็นเหมือนหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับซึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเหมือนในอดีตนะครับโดยที่ว่าเรามาดูข้อมูลจากทาง Glassnode กันบ้างซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้จากว่าแนวโน้มที่มีนัยสำคัญ หรือเป็นโซนที่มีคนให้ความสนใจเนี่ยมีสภาพคล่องเยอะๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้จาก volume นะครับซึ่งโซนนั้นเนี่ยจะอยู่โซนที่ประมาณ 36,000 จนถึงโซนประมาณ 40,000 โดยประมาณนะครับก็คือจะมีโซนที่มีแรงซื้อมีแรงขายหรือสภาพคล่องเยอะๆเนี่ยเป็นโซนนั้นเพื่อนๆอาจจะแบ่งเงินหรือรอเข้าซื้อหรือรอขายอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับลองไปวางแผนที่โซนตั้งแต่ 36,000 จนถึง 40,000 ดูนะครับน่าจะเป็นโซนที่มีนัยสำคัญที่สุดในช่วงนี้นั่นเองเนื่องจากราคาได้วิ่ง sideway อยู่แบบนี้เป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้วนะครับโดยที่ว่าโอ้โหเรามาดูในส่วนของ Bitcoin ในภาพ short term กันบ้างซึ่งจะเป็นใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับซึ่งกราฟผมก็ได้เอาบอกให้เพื่อนๆไปแล้วเนาะและเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นครับเกิดการเบรกเกิดขึ้นแต่ว่าสิ่งที่น่าจับตาดูก็คือว่า ผมจะเอาให้ดูในส่วนของมุมมองของผมนั่นเองนะครับ เอาละเมื่อวานนี้เราพูดกันไว้ว่ายังไงครับผมก็บอกไว้แล้วว่าเกิดเป็น triangle ในกรอบเล็กๆแบบนี้ ซึ่งเป้าในการขึ้นก็คือประมาณนี้ แต่ในทางตรงกันข้ามครับ มันเป็นการ fake out เกิดขึ้น ซึ่งเป้าในการขึ้นที่ผมยกไว้ตรงนี้ ผมก็จะเปลี่ยนแนวโน้ม ซึ่งผมก็บอกอีกแผนหนึ่งเนาะ ว่าแนวต้านแรกเนี่ยมันอาจจะแบบว่าผ่านยากไปหน่อยผ่านยากไปหน่อย นะครับ ผ่านยากไปหน่อย มันก็กลายเป็นการ fake out จริง ๆ ด้วย นะครับก็เป็นแผน short ที่ผมบอกว่าเพื่อนเล่นใน short term นะครับ ก็ให้รีบเข้ารีบออก โดยที่ถ้าเข้าตรงนี้อาจจะไปออกช่วงนี้ก็ได้นะครับเผื่อกราฟมีการเด้งขึ้น แต่ถ้าไม่ได้เด้งขึ้นเพื่อนๆได้ run trend ต่อไป ตอนนี้ก็ยังคงได้กำไรเยอะพอสมควรนะโอ้โห และตอนนี้ผมกำลังอยู่เนี่ยก็ร่วงยับเลยนะครับ ซึ่งเอาละเป้าในการขึ้นตอนแรกที่มันจะขึ้นเป็นยังไงผมก็เลื่อนลงมาคือสิครับทีนี้ ก็เป็นเป้าในการลงแบบนี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าได้มาถึงเป้าแล้วนะครับ ได้มาถึงเป้าแล้วนะ ได้มาถึงเป้าแล้ว ซึ่งก็ถึงเป้าในการลงพอดีนะครับ เราหยิบจากเป้าที่การขึ้นลงมาเป้าในการลง หรือราคาประมาณ 1.19 ล้าน หรือ 1.15 ล้านในราคาไทยนั่นเองนะครับ ซึ่งโอ้โหถ้าอย่างนั้นเนี่ยมีโอกาสมาแนวรับถัดไปเลยนะ ที่โซนซ้ายมือที่เราได้มา test กันเนี่ยนะครับ แล้วทำไมแอดทำไมมาถึงร่วงลงมาได้ขนาดนี้ ผมก็ได้มาดูนะครับว่าในส่วนของ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าโมเมนตัมเนี่ยเขาสูงขึ้นนะครับ แต่ราคาต่ำลงราคาต่ำลงเพื่อนๆจะเห็นนะผมลากให้ดูแล้วกัน ราคาต่ำลงแบบนี้นะครับ high ต่ำลงแบบนี้ โมเมนตัมสูงขึ้น เกิดเป็น hidden bearish divergence นะครับ ซึ่งบ่งบอกถึงการกลับตัว เป็นขาลงนั่นเอง และอีกมุมมองหนึ่งก็คือ ผมจะทำให้เพื่อนเห็นชัดๆ ก็คือว่าการที่เกิด wedge แบบนี้เป็นเป้าขยายออกขยายออกแบบนี้นะครับ ซึ่งการขึ้นไป test แนวต้านโอเค ไม่ผ่านก็ร่วงลงมา test แนวรับ ไป test แนวต้านไม่ผ่านก็ร่วงมาแนวรับ ก็เป็นเรื่องปกติเช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าเราย่อมาดูใน short term เลย เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาร่วงมา test แนวรับปุ๊บ ขึ้นไป test แนวต้านไม่ผ่านก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสเลยนะ ถ้าในเมื่อกราฟเทมาแรงขนาดนี้ก็มีโอกาสเช่นเดียวกัน ที่ราคาจะร่วงมา test แนวรับสำคัญของปลายไส้ wedge ด้านล่างตรงนี้นะครับ หรือราคาไทยก็ตัวเลขกลมๆแล้วกันครับ 34,500 แล้วกัน34,500 มีโอกาสจะลงมาถึงนะครับ34,500 ซึ่งราคาไทยเนี่ยก็จะอยู่ช่วงโซนราคาตั้งแต่ 1.19 ล้าน จนถึง 1.15 ล้าน โดยประมาณสำหรับราคาไทยที่ผมมีมุมมองประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าในภาพ Time Frame Day เนี่ย MACD ก็ยังคงมีแรงขายอยู่นะครับและยังคงต่ำกว่าศูนย์อยู่ ฉะนั้นผมก็เลยได้ไปบอกไปแล้วว่าใน short term เนี่ยมันจะวิ่ง sideway อยู่ในกรอบไปอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ ซึ่งตอนนี้แรงขายก็เริ่มเข้ามาแล้วนะในระยะสั้นนะครับ ก็แสดงว่ามีโอกาสมา test ปลายด้านล่างของ wedge ที่ผมได้ว่าไว้นะครับ ซึ่ง มันก็เป็นโซนแนวรับสำคัญแล้วเนาะที่ไม่ควรหลุดแล้วนะครับใน short term เพราะว่าถ้าหลุดเนี่ย ก็จะเป็นแผนต่อไปของเรานะครับ ที่เราได้ตั้งราคาเอาไว้ก็คือประมาณโซนแนวรับ 30,000 หรือราคาไทยที่เท่าไหร่ครับ หรือราคาไทยก็ที่ประมาณ 980,000โดยประมาณนะครับ ก็ซึ่งจะเป็นการมา test แนวรับวงโซนด้านล่างนี้เลยเนาะก็แบ่งมาไว้แล้ว ไม่มีอะไรต้องเครียดเลยครับ ก็ตื่นมาก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็เป็นไปตามแผน ทุกอย่างนะครับ เพราะเราวางแผนไว้หลาย ๆ มุมมองเนาะเพราะว่ามันอาจจะเกิดมุมมองไหนก็ได้นะครับ ไปทิศทางไหนแล้วก็ follow ไปตามทิศทางนั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้ามันผิดทางด้านบนเพื่อนๆก็ใครเล่นเก็งกำไรหรือใครเล่น future เนี่ยก็ต้อง stop loss ออกมามีจุด stop loss ที่ชัดเจน รวมถึงนะครับ ใครที่รับความเสี่ยงได้น้อย ไม่ควรเข้าเทรดในช่วงนี้เลยนะครับ ผมมองว่ามันอันตรายเกินไปเนาะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องระวังให้ดีนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ใครรับความเสี่ยงน้อยๆก็ทับมือไว้เฉยๆนะครับ ผมก็มองว่ารอเข้าซื้อบริเวณแนวรับที่ผมได้ว่าไว้แบ่งเงินเอาไว้ดีกว่า ไม่ต้องไปเทรด future เลยก็ได้ นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะเสียเงินเปล่าๆนะครับ เอาละครับเพื่อนๆผมก็มาอัปเดตประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายเหรียญอื่นๆเนี่ยก็ดูตามทิศทางของ BTC เป็นหลักเลยนะครับ เนื่องจาก BTC ก็คงจะพาเหรียญอื่น ไปในตามทิศทางนั้นๆนะครับ เพื่อนๆก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนได้ เรียกได้ว่ามีกำลังใจในการเทรดแล้วก็ต่อสู้กับตลาดหมีที่ยาวนานแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อด้วยนะครับ ใครสนใจที่จะให้การสนับสนุนผมก็ไปอัปเดต YouTube นะครับที่ App Store นะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกที่หน้าช่องของผมได้เลย ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและให้การสนับสนุน ผมตั้งใจทำทุกคลิปและอยากให้เพื่อนๆได้ตังค์ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ